มันก็ซองธรรมดาแหละ
All right, let's move out.
โอ้โหยาซองหมาป่าดีกว่ากูตั้งเยอะ
เป็นหมาป่าตรงไหนวะ อุ๊ย กบกบ ล้อ
ไอ้เฮ้ยนี่แม่งไม่รู้แน่เลยว่าซองหมาป่ามันแยกได้แยกคู่
แล้วรู้ มัน อืม โอ้ ว้าว
Double kill.
ทีเดียวเลย
ร้องไปทั่ว
ไหนพี่ก๊อตมาดี
หากูให้เจอ
ได้เลย
ครับ <laughs>
นิ้วมันกันเท่านั้นแหละ
กล่องซอง เอส เอฟ มันมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างวะ
ปืน
กับ เอส เอฟ แค่เนี้ยเหรอ
Headshot.
จับปืนไม่ติด
เดี๋ยวมา
Headshot.
อุ้ย อ้าว
Double kill.
อร่อย
ลายนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์นี่
Triple kill.
ปืนมันเกือบจะดีนะ แต่แม่งก็ไม่ดีอ่ะ ไอ้ทู ไม่น่ามันเน็ตกาก
ระดับภาพ
แข่งระดับโลกไอ้เหี้ยแต่ใช้เน็ตอบตอย่างงี้ว่าไม่เอานะ
อะไร ใคร
เอาวีนี่แหละไอ้เหี้ยแข่งอยู่ดีๆแบบภาพหลุดอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็แบบโอ้ยเหี้ยไม่ได้ดูไม่
Chain killer.
อืม เฮ้ยนึกว่าจะห่วงปืนแหม
Double kill.
โอ้ภาพแม่งไม่มาสักทีเนี่ยกูจะได้ดู เล่นโลเกม
Triple kill.
รอเขาดาวแข่งใหม่อีกสิบนาทีพ่อมึงนะ
อะไรมึงเรียกกูแล้วเน็ตมันจะกลับมาให้มึงปะล่ะ
โอ้แม่ ไม่รู้ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยแต่ไม่เป็นทาง
มันที่ดีกว่าเท่านั้นแหละอืม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวดิ
ต่อครับ
นักแข่งเขายังไอเนี่ยนักแข่งระดับโลกเขายังเอลสุดสะบัดเลยเพื่อน
อะไรแล้วสูตรสะบัด
ปืนพี่
เออเอลสูสาวลองที่แม่งสะบัดแล้วก็ยิงอ่ะสะบัดแบบหมุนหมุนแล้วยิงอ่ะ
ก็ใช่ไง
หมุนกันหมดเลย
ใครแม่งเป็นคนริเริ่มก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่แต่แบบ ตอนแรกที่เริ่มแบบคือเอลสูเข้ามาใหม่ๆอ่ะมันเลเซอร์เขาจะเห็นเลเซอร์ใช่ไหมเขาก็ต้องเอาไว้ข้างหลังแล้วก็แบบ ค่อยโผล่มาข้างหน้าแล้วยิง แล้วแม่งก็แบบประยุกต์ไปเรื่อยๆแบบสะบัดอย่างเงี้ยแบบหมุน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 อย่างเงี้ย
ใช่
ก็เท่
ใช่
Helmet protection.
มึงไม่ใช่แยกคู่ยิงว่าหมงแรกแยกคู่มันยิงแรงกว่านะ
มันไม่เท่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 
ไม่ใช่มันไม่เท่
ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่า
Double kill.
โอ้กูท้ออ่ะแม่ ซีทูอยากจะดูแข่ง ซีทูจะไปเป็น pro player ละ
รับไม่ได้เลย
Triple kill.
เอ้า <laughs> พูดอย่างนี้
รับไม่ได้เลย
ลองรับได้
ผมเอาฟอกกี้มาจิ้มน้ำจิ้มไก่อะพี่
ปักเกียวจิ้มจิ้งไก่
ไม่ใช่
อะป๊อกกี้มึงเอามาจิ้มน้ำจิ้มไก่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ฟังผิดนะ
คือ rematch เหรอ
โอ้ยถ้า rematch แล้วพวกเกมนำเนี้ยแม่งหงุดหงิดเลยนะเว้ย
Helmet protection.
เออไทยเกมอย่างน้ำอ่ะไอ้เชี่ยเลนบนไทยแม่ง แบบตีทะลุแม่งแตกไอ้สามป้อมเลยอ่ะไอ้เชี่ย ตีทะลุถึงบาร์แรกเลยอ่ะไทยยังได้เปรียบเลยเนี่ยไทยอย่างนำเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง rematch เลย ต้องได้ ป่วย
คิดว่าโปรเปล่า
ค่อยก๊อตสัตว์น่าหิวอ่ะ
เอ๊ะ
แม่ง
ร้องไอ้เหี้ย
ป่วยไปละ
<coughs> อาหารเหี้ยนี่แม่งเหลี่ยมดิดไอ้สัส จะเปิดวะ เบไวอาจจะได้เว้ยแต่มาเซเรียวไม่ได้
Red team win.
จอก
เฮ้ย
หมายถึงชู้
อ๋อ จะไปเล่นกลหรือสไนไหมล่ะ